สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายแบบ timeless นะที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งดีๆเราก็รับไว้เป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต หรือถ้าไพ่มีคำเตือน มีคำแนะนำอะไรนะ ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะกับชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Empowerment Reflection นะคะ Capacity to Love Queen of Swords สองไม้เท้านะคะ Death Sun Page of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ8เหรียญ เป็นพลังงานของความหนักแน่นนะคะ เหมือนคุณมีพลังนะ มีไฟในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น มีแรงฮึดสู้นะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ เจออะไรมาเยอะนะ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ล้วนแล้วก็เป็นประสบการณ์นะ เป็นบทเรียนที่คุณสามารถนำมาปรับใช้ปัจจุบันให้ดีมากยิ่งขึ้น ปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องเจอ มันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเจออยู่แล้วนะคะ คุณก็รู้วิธีที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะได้อย่างง่ายดาย มีความหนักแน่นในสิ่งที่ทำนะ กล้าทำในสิ่งที่เราเคยกลัว ได้ออกจากกรอบ ออกจากเซฟโซน ออกจากขีดจำกัดของตัวเองนะ มีความกล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็บ่งบอกได้ว่าเหมือนเรากำลังเติบโตนะ ทั้งด้านความคิดและการกระทำที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายเรื่องของการทำงานนะ บางคนอาจจะกำลังเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถได้ใช้ความรู้นะความสามารถได้อย่างเต็มที่หรือคุณอาจจะได้พัฒนาตัวเองในด้านต่างๆนะคะเพิ่มทักษะนะเพิ่มความชำนาญในงานที่คุณทำหรือได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ก็ได้นะเป็นการได้ up level ตัวเองพัฒนาตัวเองในทางที่ดีมากๆนะคะหรือคุณอาจจะกำลังบุกเบิกทำกิจการของตัวเองก็ได้นะเป็นพนักงานประจำแล้วก็อาจจะลาออกมาทำกิจการของตัวเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะออกมาทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองเราก็ต้องมีการวางแผนนะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก่อนลงมือทำก็ขอให้วางแผนให้ดีนะถ้าสิ่งใดก็ตามที่คุณได้คิดไตร่ตรองมาดีแล้วนะวางแผนมาดีแล้วเชื่อเลยว่าถ้าคุณลงมือทำนะมันก็จะประสบความสำเร็จเราจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เราเจอในระหว่างทางได้เป็นอย่างดีนะคะนะอุปสรรคปัญหามันก็มีเข้ามาบ้างแหละแต่ก็ อย่ากลัวนะอย่าละทิ้งความพยายามนะคะนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปเชื่อเลยว่านะกิจการของคุณไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีจบจากสิ่งเลวร้ายนะสิ่งชั่วร้ายต่างๆเหมือนได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่มันกดดันต่างๆมันเหมือนมันจะมีอิสระในเรื่องของความคิดและการกระทำมากยิ่งขึ้นนะคะได้ทำตามความฝันก็ได้นะใครมีความฝัน มีความที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จนะก็มีโอกาสที่จะทำจริงนะคะนะสามารถทำฝันของคุณให้เป็นจริงได้ชีวิตมันกำลังเหมือนก้าวไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบที่มันอาจจะดูสะดวกมากขึ้นนะก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรติดขัดนะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแต่เหมือนช่วงนี้นะดวงเปิดฟ้าเปิดทางให้กับคุณแล้วเหมือนโชคเข้าข้างนะแต้มบุญเริ่มทำงานแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะดลบันดาลนะให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแทบจะทุกทิศทุกทางนะเรื่องของการเงินนี่หายห่วงนะคะจะมีช่องทางการทำเงินเยอะมากขึ้นนะมีเงินไหลเข้ามารัวๆเลยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางไกลจากคนไกลหรือคุณอาจจะใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อนะเจรจาเกี่ยวกับการค้าการขายเราอาจจะขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะสินค้าของเราก็จะเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงนะคะสร้างยอดขายเป็นกอบเป็นกำนะลูกค้าเก่าๆก็ยังอยู่กับเราเหนียวแน่นนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาสินค้าของเรานะจะทำโปรโมชั่นอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะเพื่อดึงดูดเป็นการกระตุ้นยอดขายนะคะคือมันต้องมีการ พัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะอยู่นิ่งไม่ได้เดี๋ยวเราจะแข่งกับเจ้าอื่นไม่ได้นะคะเราก็ต้องพยายามสร้างสีสันนะให้กับร้านค้าให้กับธุรกิจของเรานะคะก็จะเป็นราศีที่เหมือนจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวทีละเล็กทีละน้อยความสำเร็จของคุณมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยทันทีมันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำค่อยๆเติบโตมันจะมีความมั่นคงมากกว่านะคะสำหรับใครที่อาจจะ ผิดหวังเสียใจนะเกิดความล้มเหลวหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคือก็ต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะนะคนเรากว่าจะทำสำเร็จได้มันไม่ใช่ทำครั้งแรกแล้วจะสำเร็จเลยนะบางคนนี่ทำเป็น10 ครั้งนะ100 ครั้งก็ยังมีเลยนะคะแต่เชื่อเลยว่านะมันต้องสำเร็จสักครั้งหนึ่งแหละมันอาจจะเป็นครั้งที่101ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าคุณอย่าละความพยายามนะใจสู้เข้าไว้เชื่อเลยว่านะแรงใจกำลังใจที่คุณมีนี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายได้ในไม่ช้านะคะ มีการได้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะจะได้ดีจากการเริ่มต้นใหม่หรือคุณอาจจะมีไอเดียอะไรที่มันแปลกใหม่ที่มันจะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็เป็นจังหวะนาทีทองนะโอกาสดีของคนขยันด้วยนะยิ่งขยันก็จะยิ่งได้นะยิ่งขยันยิ่งรวยช่วงกอบโกยเงินกอบโกยทองของคุณเลยนะคะเมื่อจังหวะชีวิตนะเป็นใจให้กับคุณแล้วนะโอกาสทองเข้ามาหาคุณแล้วเราก็ต้องผลักดันตัวเองด้วยนะเร่งทำเร่งสร้างนะก็จะสามารถทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะใครที่มีแผนจะไปทำงานต่างประเทศอาจจะไปดูงานนะหรือทำงานเป็นแบบสัญญาจ้างปี2ปีนะคะก็จะประสบความสำเร็จดีนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้นะอะไรใหม่ๆเปิดโลกให้กับตัวเองได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆนะคะเมื่อเรามีโอกาสนะก็จงเดินทางนะไปตามหาความฝันไปตามหาความสำเร็จแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเถอะนะคะเมื่อโอกาสมาถึงนะเราก็ต้องคว้ามันเอาไว้หรือบางท่านมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะนะถ้ามีโอกาสได้ไปก็จงไปนะหรือถ้า บางท่านอาจจะเป็นการสอบชิงทุนไปเรียนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เรียนนะได้ทุนนะได้เดินทางไปเรียนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะหรือบางท่านอาจจะเรียนภาษาเพิ่มเติมก็ได้นะคะทางด้านภาษาต่างประเทศนะเพื่อมาต่อยอดในการทำงานสมัยนี้นะต้องรู้ภาษา หลายภาษานะคะอย่างน้อยๆก็สัก 2-3 ภาษาเพื่อเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศคือเราต้องพัฒนาตัวเองเรารู้เนื้องานที่เราทำแล้วแต่เราก็ต้องรู้ในด้านอื่นๆประกอบกันด้วยนะใครที่รู้เยอะใครที่ทำงาน ได้หลายอย่างก็จะได้เปรียบคนอื่นนะคะนะเราต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมออะไรที่เราว่ามันยากนะก็พยายามตัดมันทิ้งไปนะคะมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ถ้าเราเปิดใจลงมือทำนะมันอาจจะง่ายนะง่ายจนคุณคิดว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้วนะคะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอนะคะก็จะเป็นดวงชะตาที่เหมือนกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะความเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้มีความเพียรพยายามนะมีมานะอดทนนะคะนะเชื่อเลยว่าความสำเร็จมากมายก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณรวมถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะพรั่งพรูเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะเรื่องของความรักก็โดดเด่นนะใครที่เป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆเลยอาจจะเป็นคนไกลนะคะคนที่อยู่แดนไกลที่มีโอกาสได้มาเจอกันอาจจะมีการแบบทำงานร่วมกันติดต่อเจรจา ซึ่งกันและกันหรือเป็นคู่ค้ากันก็ได้นะคะ ที่มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันก็จะมีความรู้สึกดีๆให้กันอาจจะมีความแตกต่างเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรือแม้แต่อายุก็ได้นะอาจจะอายุห่างกันแต่เมื่อคนจะรักกันไม่ความแตกต่างมันไม่ใช่อุปสรรคเลยเพราะว่าเหมือนคุณ อยู่ด้วยกันแบบมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะนะคุยกันก็คุยกันเข้าใจนะคลิกกันไวมันก็เหมือนได้เจอคนที่ใช่นะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะสำหรับคนมีคู่ก็ค่อนข้างสดใสนะดวงความรักนี่ค่อนข้างดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันดีมากๆนะก็ขอให้ดูแลรักษานะความรักของคุณสองคนให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะมีปัญหาอะไรก็นะหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันนะก็ถือว่าเป็นดวงที่เหมือนจะพุ่งทะยานทั้งในด้านการงานการเงินที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงเรื่องของความรักนะคะที่จะดูสดใสนะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีพฤษภก็ขอให้ฟังดวงอย่างมีสตินะคะยามเมื่อดวงของเราขึ้นนะคะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะเราก็ต้องเร่งทำเร่งสร้างเร่งกอบโกยแต่ยามใดก็ตามที่เหมือนชีวิตมันจะไม่เป็นดั่งใจนะจะอุปสรรคปัญหาก็อย่าได้ท้อชีวิตของเรามันก็เหมือนกงล้อที่เดี๋ยวเจอเรื่องดีๆเดี๋ยวต้องเจออุปสรรคปัญหาแต่เชื่อเลยว่ายามใดก็ตามที่คุณก้าวข้ามความยากลำบากนะก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมากมายก็จะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะคะและนี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่อยากจะสื่อนะในเรื่องต่างๆให้ชาวราศีพฤษภได้รับรู้นะคะสิ่งดีๆเราก็รับกลับไปนะอะไรที่มันไม่ดีหรือเป็นคำแนะนำอะไรเราก็สามารถนำไปปรับใช้นะกับชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะคะนะก็ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณตลอดไปนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ